สวัสดีครับอยู่กับช่องชีวิตของฉันเดินทางด้วยรถไฟ อันนี้ขบวนรถเร็วที่ 997 กรุงเทพหัวลำโพงไปทาง จุกเสม็ดครับผม กำลังจะออกจากชาน9ครับผม รถสปรินเตอร์ครับผม
โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 283 กรุงเทพปลายทางจุก
จะออกจากสถานีแล้วครับผม
เที่ยวกำหนดเวลา 6:55 นาที มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่ 8 ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 283 กรุงเทพปลายทางจุกเสม็ดเที่ยวกำหนดเวลา 6:55 นาทีจอดเทียบขบวนในชานชาลาที่ 8 ขอบคุณค่ะ Attention please, passenger to traveling by the ordinary train to number 283 from Bangkok to จุกเสม็ด Please board the train at platform number 8. Thank you.
มาแล้วครับ รถเร็วที่ 997 ออกจากชาน9แล้วครับ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ